ສະບາຍດີວັງວຽງ ครั้งหนึ่งในชีวิต ใจเต้นรัวๆ ตัวลอยฟ้า บินแล้ว ว้าวว้าวว้าว ขาสั่นแต่ใจสู้ อะดรีนาลีนพุ่งปรี๊ดดดดดดด อิสระบนท้องฟ้าเมืองวังเวียง ครั้งหนึ่งในชีวิตห้ามพลาดเด็ดขาด นาที ทริปนี้ลืมไม่ลง ใจเต้นรัวๆ ตัวลอยฟ้า รสชาติของชัยชนะเหนือขีดจำกัด เสียงกระซิบในไทยใจที่ถามว่าคุณกล้าพอไหม ชีวิตคือการค้นหาจุดสูงสุด และบางครั้งการจะไปถึงจุดนั้นได้ เราต้องทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง